เอาแล้วทางสาวนัดนี่เนาะ อยากใช้เวลาศึกษาเบิ่งใจกับหนุ่มๆนี่ประมาณจักเดือน
5-6 เดือนพู้นแหละจั่งรู้นิสัยใจคอกัน
5-6 เดือนเนาะ
อืมอือๆโดย
คือว่าคุยถูกอกถูกใจนี่ก็พร้อมคบพร้อมหาหรือว่าพร้อมสู่ขอแต่งเลยบ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวสีลัดเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้เนาะทุกคนบ่าวสีลัดก็ได้เดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่เนาะทุกคนเนาะก็สิมาเปิดใจฮักข้ามโขงเพิ่นนี่แหละทุกคน ซึ่งเพิ่นนี่ก็มาแต่ไทยเนาะก็อยาก เปิดใจหรือว่าอยากมีแฟนหรือว่าอยากมีคนโอ้คนลมเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นนั้นเนาะเดี๋ยวเราก็สิเข้าไปโอ้ไปลมแล้วก็ไปสอบถามเพิ่นในคลิปเนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าเพิ่นเป็นสาวโสด แบบใดมีชื่อว่าแนวใดหรือว่ามักคนแบบใดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็สิเข้าไปโอ้ไปลมแล้วก็ไปสอบถามพูดคุย ทางสาวโสดหน้าใหม่ของเราเลยสบายด
สบายดี
ี
อืมสบายดีทางสาวโสดเฮาเนาะ <laughs> ขออนุญาตถามมีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อนัท
สาวนัดบ่
โดย
อืมมีอายุจักปีแล้ว
24
24ปี
โดย
อืมอืมๆโดยปัจจุบันนี้โสดบ่
แม่น
โสดมาโดนแล้วบ่
ก็โดนเติบแล้ว
อาโดยๆคือว่าบ่เห็นอยู่บ้าน
บ่ได้อยู่มาแล้วก็หาก็มาแต่ไทยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืมโอ้เป็นสาวกรุงเทพบ่นี่ <laughs>
ล่าสุดคือหากันมาแต่ไทยเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้แล้วอันที่ผ่านมาได้เคยสร้างครอบครัวมาแล้วบ่
อืม
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อบ่
ยังบ่เคยสร้างครอบครัว
แล้วแบบลมบ่าวแบบทั่วไปได้ซะ
ก็เคยหลมแต่ว่าเลิกมาหมดแล้ว
คือปัจจุบันนี่ก็บ่มีแล้วแม่นบ่
แม่น
โสด 100% เลย จีบได้บ่บัดนี้
ได้
<laughs> จีบได้เนาะ
โดย
แล้วอยากให้ หนุ่มทางใดเข้ามาโอ้ลมหรือว่าจีบนำแหน่
พู้นแหละแถวต่างประเทศพู้นแหละ
อืม
รับข้ามทวีปเลยเนาะ
อือ
<laughs>
<laughs> อ่ะสมมุติว่าหนุ่มมาลาวเราเพิ่นอยากโอ้ลมนำเดะได้บ่
ได้คะแนนเข้าใจกันได้ ก็ลมกันไปเบิ่งก่อน
อืม โดยโดย
บัดเรื่องอายุเพิ่นเดะอยากได้ประมาณใดน้อ
ประมาณ30ปลายนี่แหละ
ประมาณ30ปลายเนาะ ถ้าเกินนั้นมันบ่ได้แม่นบ่
อืม
ก็ได้อยู่คะแนนว่าลมกันเข้าใจได้คันเว้าเข้าใจกัน
หลักๆก็คือ30ปลายเนาะแต่ว่าถ้าอายุเกินนั้นก็ลอง
แม่น
แชตเข้ามาเบิ่ง
แม่น
ก็คุยลองเบิ่งเนาะ
โดย
ถ้าว่าคุยกันถูกต้องปก ปรองดองหรือว่าถูกคอกันเนาะไปกันได้ก็ลมกันต่อ
โดย
โดย <laughs> ออกมาเปิดใจนี่ลนแล้วบ่
บ่
ได้จักมื้อแล้ว
หา ก็มื้อนี้มื้อแรก
โอ้มื้อนี้มื้อแรก เออโดย <coughs> เปิดใจเป็นมื้อแรก
เป็นจั่งใดแบบว่า ความคิดที่อยากออกมาเปิดใจออกทางโซเชียล
โดย
ก็อยากหาคนเว้าคนหลมนี่แหละ
เหงาบ่อยู่คนเดียว
เหงา
<laughs> ก็เลยอยากมีคนโอ้คนลมเนาะ
โดย
หรือว่าอยากมีแฟนเป็นทางการบ่หรือว่าแนวใด
เออ
<laughs> ที่ผ่านมาก็เคยลมผู้บ่าวอยู่บ่
ก็เคยหลมอยู่
อืมผู้อันคนลาวคือกันบ่
แม่น
โอ้
เป็นจั่งใดลมกับคนลาวแล้วหั้น
ก็ลมกันไปนี่แหล้วบ่เข้าใจกันแล้วก็เซา
อืมโดย
อ๋อ
แต่ว่าหาก็ขึ้นมาแต่ไทยเนาะ
โดย
ลงไปได้จักเดือนจักปี อยู่พุ่นน่ะ
ลงไปได้เดือนเดียว
เดือนเดียว
เดือนเดียว
โอ้เพิ่นคือบ่เห็นเจ้าเนาะอยู่บ้านนี่
<laughs>
อา
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่อั่นไทยเดือนเดียว
เฮ็ดงานขายเครื่อง
เป็นใดอยู่บ่ได้บ่บัดนี้
เขาให้เฮ็ดกลางคืนเด้ เข้า7 โมง
อืม
แลงเลิก7 โมงเช้า
โอ้
โอ้อืมๆๆ
เลยบ่ไหว
แม่น
กลับขึ้นมา
แม่น
สิลงไปอีกบ่นี่
จักแหล้วยังบ่มีงาน ยังหางานบ่ได้
ก็มีงานก็สิลงบ่
ก็ลงคันได้งาน
อา
อยากเฮ็ดงานหยังหลักๆเลยน่ะ
เฮ็ดงานหยังก็ได้คะแนนมันได้เงินเดือนดีหั้นนะ
อยากได้เงินเดือนละหลายปานใด
โดย
หมื่นปลายขึ้นไปนี่แหละ
อยู่ในหลักหมื่นซะเนาะ 11,000 12,000 13,000 14,000 15,000เงินเดือนมันสิประมาณนี้แหละส่วนหลายก็ได้
แม่น
โดย
โอ้
กินอยู่นำเพิ่นบ่
กินข้าวนำเพิ่นซื้อของกินเอง
โอ้ข้าวเพิ่นซื้อกลับเอง
แม่น
ห้องเด้
ห้องก็เพิ่นออกช่วยครึ่งหนึ่ง
เอออือๆๆแล้วเรื่องเงินเดือนเพิ่นให้เท่าใดเพิ่นออกช่วยครึ่งหนึ่ง
เดือนหนึ่ง9,000
เดือนหนึ่ง9,000โอ้ซื้อกลับเองแล้วก็เสียค่าห้องอีก
ครึ่งหนึ่งเนาะ
แม่น
อืมอือๆ
หลักๆนี่อยากได้แบบใดแบบไปเฮ็ดงานนี่
ก็ขายเครื่องขายของก็ได้
เรื่องกินอยู่นำเพิ่นได้บัดนี้
อยากอยู่กินอยู่กับเพิ่นนั่นแหละจั่งสบาย
อยากอยู่ฟรีกินฟรีเนาะ
เนาะ แม่น
อืมโดย
เพราะว่าถ้าอยู่นำเพิ่น อยู่แบบอยู่เองกินเองมันจะรายจ่ายมันหลายเนาะรายจ่ายมันนี่
แม่น
ๆโดย อ้าวกลับมาสู่เรื่องเปิดใจต่อเนาะ <laughs> สมมุติว่าเพิ่นแบบว่าเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดก็ลมได้บ่
ลมได้คะแนนว่าเข้าใจกัน คะแนนว่าเว้ากันแหละ
โดย เออ
เข้าใจ
หลักๆก็คือเอาความเข้าใจเนาะ
แม่น
โดยย้านแบบว่าโอ้ยเพิ่นข้อยบ่มักเจ้าหั้นนะเจ้ามีลูกมีหยังแบบนี้
อ๋อ ติเพิ่นเนาะ แบบว่า อย่างเช่นแบบว่าข้อยนี่เป็นผู้สาวที่บ่เคยแต่งงานจักเทื่อเนาะ
โดย
ย้านว่าตำหนิจากเล็กๆน้อยๆหั้นนะ
อืม
ก็บ่ติคะแนนว่าเข้าใจเราได้แหละ
อืม
โดยโดย
คันเพิ่นเข้าใจเราหั้นนะ
โดย
มีหยังที่อยากให้หนุ่มๆเพิ่นที่เข้าใจและรับ ตัวทางสาวแนทได้
ฮะ
ที่อยากให้เพิ่นรับในตัวเจ้าได้หั้นนะมีหยังแหน่
เออ <laughs> จักแหล้วก็ต้องลองเว้ากันเบิ่งก่อน <laughs> ก็สิเว้าตอนนี้ก็บ่ได้
โดย
อืมต้องให้เพิ่นมาถามเองบ่
แม่น
อ๋อ
เรื่องนิสัยใจคอเพิ่นเด้เนาะ อยากได้บุคลิกแบบใดนิสัยเพิ่น
อยากได้คนนิสัยดีแหละ
อืมแบบว่าสูบยาแบบนี้ได้ไล่บ่
บ่มักปานใดคนสูบยา
อืมอือๆคือบ่มักเนาะ
โดย
คันว่าสมมุติว่าสิเข้ามาโอ้มาลมกับเจ้าแบบว่าจริงจังก็อยากให้หย่าเนาะ
แม่น
คันเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้นี่ขอคนที่บ่เคยสูบดีกว่าเนาะ
แม่น เอาคนบ่สูบดีกว่า
<laughs> โดยแล้วเรื่องเหล้าเบียร์เด้ซะ
อา
เหล้าเบียร์ก็กินอยู่แต่บ่ถึงกับว่ากินตลอดกินได้อยู่
เออ โดย กินเป็นเวล่ำเวลาเนาะ
กิน
แม่น
อืม
ว่าง่ายกินเป็นรากไม้รากยาเพิ่น
โดยโดย แบบว่าลมกันแล้วเข้าอกเข้าใจกันเนาะ และอยากให้เพิ่นมาอยู่นำบ่หรือสิไปอยู่นำเพิ่น
ก็ต้องลมกันไปเบิ่งก่อนว่าเราสิไปอยู่นำเพิ่นหรือว่าจั่งใด คันว่า
คือ
โดย
เว้ากันว่าเข้าใจกันก็ ไปอยู่ก็ได้มาส่วนหลายก็อยากให้มาอยู่พี้แหละอยู่บ้านเราพี้แหละ
อืมอือๆ
หลักๆคือให้มาอยู่บ้านเราเนาะ
แม่น
ๆโดยโดย ขออนุญาตถามเนาะทางสาวสาวหยังเกาะ
เอานัด
นัด
สาวนัดเนาะมีพี่น้องอยู่บ่
มี
มีจักคนเนาะ
มีเอื้อยสองคน น้องผู้หนึ่ง
อืมอือๆคือเจ้านี่เป็นคนที่สามบ่
โดย
โอ้ ก็เป็นพี่น้องเดียวกันบ่กับสาวแน็กเพิ่น
แม่นเป็นเอื้อยสาวแน็กเป็นเอื้อย
อืม <laughs> เออเออๆเพราะว่าหน้าตาเนาะคล้ายกันแรง
แล้วกัน คล้ายกันเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเอาคลิปลงไปแล้ว
ติดกันเลยแม่นบ่
FC เพิ่นสิสับสนหั้นนะ
เจ้านี่เป็นผู้ติดกับทางสาวแนทเพิ่นบ่
บ่แน็กเป็นเอื้อยกกแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งแล้วก็จั่งข้อย
โอ้
อืม
อือๆๆๆโดยโดย ก็เป็นพี่น้องเดียวกันเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่ได้ไปแบบว่าเมื่อก่อนเคยไปเฮ็ดงานนำกันอยู่บ่งานกล้องอะ
เมื่อก่อนเคยไปเฮ็ดแล้วก็
อืม
อ้อแล้วก็ไปไทย
โอ้แต่ว่าไปได้เดือนเดียวเนาะไทยกะ <laughs> แล้วกลับขึ้นมาอยากไปเฮ็ดงานกล้องคือเก่าอยู่บ่
แม่น จักแหล้วยังบ่ได้ไปลองเบิ่งยังบ่ได้ไปลองสมัครเบิ่ง
อืม โดย
ตอนแรกๆเฮ็ดงานกล้องเป็นจั่งใด
มันบ่พอนี่แหละว่าจะหาเงินมา เฮ็ดร้านอยากเปิดร้านขายเครื่องแล้วก็ไปหาทุนอยู่ไทยคิดว่ามันก็สิได้ดีกว่า
อืม
อืม
นี้
อืม
ก็สิได้เงินเป็นก้อน
ที่ลงไปไทยคือไปหาเงินอยากได้ทุน
แม่น
มาเปิดร้านขายเครื่อง
แม่น
โอ้แต่ก็บ่ได้ซ้ำ
โอ้ โดย <laughs> พอได้แต่ค่ารถเนาะ
บ่ได้ บ่ได้เลยค่ารถ
<laughs> โดย
โอ้ก็คือหลักๆคืออยากเปิดร้านขายเครื่องแม่นบ่
แม่น
อ๋อขายเครื่องประเภทใดฮะ
อืมอืม
พวกเครื่องย่อยนี่แหละพวกขนมพวก
ขนม
น้ำพวกเหล้าพวกเบียร์อิหยังนี่แหละ
อืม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 
อืม ถ้าขายก็ทำเลมันน่าจะดีเนาะเพราะว่าร้านนี่ก็อยู่แคมทางเนาะเรือนเจ้านี่เนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
อืม คิดว่างบประมาณเท่าใดลงทุนในการเปิดร้านนี่
ก็หลายอยู่นะเป็นแสนปลายพู้นแหละ
เนาะ
เพื่อซื้อตู้
อืม
อืม
ซอกตู้แช่
โดย
ซื้อเครื่องเข้า
โดย
เฮ็ดชั้นวางเครื่องอีกเด้หลายอย่าง
แม่นแหล้วเนาะ ถ้าพูดเรื่องตู้นี่ก็เป็นหมื่นแหล้วเนาะ
อืม
เป็นหมื่นแหล้ว
อันหนึ่ง <laughs> คำว่าราคาถูกมันก็มีอยู่แต่มันก็สิบ่ดีเนาะ
แม่น
ใช้ได้บ่โดนก็สิได้ซื้อหลายเทื่อหั้นนะ
โดย โดย
อืม
เอาแล้วทางสาวนัดนี่เนาะอยากใช้เวลาศึกษาเบิ่งใจกับหนุ่มๆนี่ประมาณจักเดือน
5-6 เดือนพู้นแหละจั่งรู้นิสัยใจคอกัน
5-6 เดือนเนาะ
อืมอืม
คือว่าคุยถูกอกถูกใจนี่ก็พร้อมคบพร้อมหาหรือว่าพร้อมสู่ขอแต่งเลยบ่
โดย
5-6 เดือนก็บ่พร้อมแต่งแล้วถ้าเบิ่งก็ลมกันไปโดนๆก่อน แต่ก็เบิ่งนิสัยกันก่อน5-6
<laughs>
เดือน
เอา
โดย
บ่พร้อม
ถ้าสมมุต
โดย
แต่ง
ิว่าทางเจ้านี่ถูกสเปกแบบว่าเพิ่นนี่รับเจ้าได้เบิดแล้วก็คุยแบบตกลงกันได้เบิดหั้นนะ
เออก็แล้วแต่เราเว้ากันนั่นน่ะสองคนนั่น
โดย
อืม <laughs> สองคนเนาะ
น่ะ
โดย
เออ
<laughs> อืม
<laughs> โดยโดย ก็คุยกันเบิ่งก่อนเนาะอืมศึกษาเบิ่งใจกันประมาณ5-6
โดย
เดือน คันว่า ไปกันได้ก็คุยกันไปต่อเนาะ
แม่น
คันไปกันบ่ได้ก็
ก็คือใน5-6เดือนนี่ทำความรู้จักนิสัยใจคอกันเนาะ
โดย
แล้วเดือนต่อไปก็สิคุยเรื่องหัวใจเราว่าสิวางแผนแนวใดได้แล้วเนาะบัดนี้
โดย
อืม
โดยโดย
ก็ถือว่าบ่โดนเนาะสิ5-6เดือน
แม่น
ปล่อยให้หลายๆคนนี่เขาเจ้าใช้เวลาเป็นปีพู้น บางคนนะสำหรับบางคน
โดย อืม
อืม
แต่ว่าทาง FC หนุ่มๆเราเดี๋ยวนี้เพิ่นค่อนข้างใจร้อนเนาะ
อืม
ประมาณคุยปุ๊บนี่อยากเป็นแฟนปั๊บโลดหั้นนะ คือทางสาวนัดนี่บ่โอเคเนาะ
บ่โอเคแล้วคุยปุ๊บสิเป็นแฟนปั๊บ
คันแบบนี้ <laughs>
ยังบ่รู้นิสัยกันซ้ำ
โดย
ทักมาบัดเป็นแฟนข้อยซะก็บ่แม่น
อ่า <laughs>
<laughs> สิเป็นหรือบ่เป็นบ่แฮ่งแต่แล้วคู่อีกว่าได้
โดยโดย
อืม
แต่ว่าคันสมมุติว่าแบบเพิ่นอยากมาเบิ่งตัวจริงมาเด่นมาหยังนี่ได้บ่
ก็นัดกันไว้ก่อนแหละต้อง
อื
เบิ่งก่อนว่าเราว่างหรือบ่ว่างบางทีไปไร่ไปสวนก็บ่ว่างก็
ม โดย
ถ้าหากว่าอยากมาเนาะก็ต้องทักทายกันมาแล้วนัดมื้อนัดหมายก่อนเนาะ
แม่น
อ่า
อ๋อ บางทีเนาะบางทีเพิ่นก็มาเบิ่งความเป็นจริง
โดย
บ้านเรือนชานหรือว่าตัวจริงของสาวนัทนี่แหละเป็นแนวใด จั่งสิได้แบบโอ้ลมคุยกันแบบใดหั้นนะ
โดย
แบบนี้แบบนี้
โดย
แต่หากว่าอยากมาก็ต้องนัดหมายเนาะ ว่าเป็นมื้อใดมื้อใด
โดย
จะได้มาแล้วสิได้พ้อกันว่าซั้นซะ คันมาแบบเซอร์ไพรส์ทางนี้เซอร์ไพรส์คืนบ่เห็นแฮงเนาะ
<laughs>
<laughs> อืม
โดยโดยอ่ะมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสมื้อนี้ <laughs> อยู่เรือนหมดมื้อ
โดย
ตั้งแต่มาแต่ไทยนี่บ่มีหนุ่มลาวมาโอ้ลมนี่บ่
บ่
ผู้บ่าวในบ้านนี่บ่มีบ่
บ่มีผู้บ่าวในบ้าน
<laughs> เป็นจั่งใดเนาะเอาเมียเบิดบ่
เขาเอามีบ้านอื่นหมด
เออเออๆๆ
คันมีนี่ก็มักอยู่บ่บ้านสาวบ้านเดียวนี่
จักแลยังบ่มีผู้บ่าวในบ้านเดียวบ่เอาเด้อบ้านเดียวกันมันใกล้กันโพด
เออ
<laughs> บางทีไปเล่นกันมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นเนาะ
เออๆ
<laughs>
ๆโดยโดย ก็มีแต่ว่าเปิดใจโอ้ลมมาหนุ่มฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ
ง่ายคือรักข้ามทวีปเนาะเพิ่นนี่
โดย โดย
โดย
แต่เรื่องการเป็นอยู่ก็แล้วแต่จะคุยกันเนาะ
โดย
ตกลงกันเองว่าสิอยู่ไสอยู่ไสหั้นนะ
โดย
แม่น
อืมอือ
แต่ทางสาวนัทนี่ลิ้นหยังแหน่ในโทรศัพท์เครื่องออนไลน์
หลาย
มี LINE
มีหลาย
เฟซเด้
มีเฟซ
อืม
เบอร์โทรนี่โทรได้บ่
โทรได้
โทรได้เนาะ
อืมโดยโดย ทางติดต่อเราก็สะดวกสบายอยู่เนาะ
แบบว่าลมต่างประเทศนี่แบบเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษมานี่อ่านได้อยู่บ่
ก็ใช้แปลเอาได้บางคำ
อืมอือๆ
บางคำก็บ่ได้
บัดนี้การศึกษาของการเรียนศึกษาของสาวนัทนี่เรียนฮอดไส
โดย
จบม.7
จบ ม.7 เนาะ
อืมอือๆ
ภาษาไทยนี่คล่องเลยแม่นบ่
บ่ปานใดภาษาไทย
<laughs> บ่ปานใดบ่
บางคำก็ได้บางคำก็บ่ได้
โดยโดย คือเรียนจบม.7 ก็อันบ่ได้ไปต่อวิชาชีพอิหยัง
บ่ได้ไปต่อ
อืมก็ออกมาเฮ็ดเวียกบ่
แม่น
อืมโดยโดย <coughs> อ่ะเปิดใจมานี่ก็คือแบบว่า สิ่งแรกๆก็คือเหงาเนาะบ่มีคนโอ้คนลม
แม่น
ถ้ามีแฟนมาสักคนเนาะ มันจะร่าเริงแล้วก็สดใสหั้นนะ
<laughs> โดยโดยก็มื้อนี้เป็นมื้อตะบิดเนาะที่ว่าออกมาเปิดใจ
โดย มื้อแรก
โดย จะมีอาจมื้อต่อไปอาจสิมีได้ๆคนมาหา หรือว่ามาโอ้มาลมนำหั้นแหละ ก็พร้อมแบบว่าสิโอ้สิลมนำเพิ่นเนาะ พร้อมแจกเฟซแจก LINE แจกเบอร์โทร
บัดนี้ในชีวิตประจำวันแต่ละมื้อภายในเรือนนี่เฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ
ส่วนหลายก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายปะเถิน
อืม
เกือเป็ดเกือไก่นี่แหละ
เป็ดไก่หลายบ่
บ่หลายปานใดพอได้อยู่พอได้เก๋อ
ย้านว่า
โดย
ปีใหม่สงกรานต์สิฮอดนี่เนาะ บ่ว่าได้เชือดจักโตหั้นนะ <laughs> หรือว่า14กุมภามีแล้วบ่เนาะของขวัญใกล้สิฮอดนี่เนาะ
เนาะโดยโดย พอดีเพิ่นเปิดใจต้อนรับเนาะเดือนกุมภา
ผู้ใดเด้สิมามอบของขวัญให้
เอาแล้วบะแดงบ่ได้ไปดินบุญบ่บะแดงนี่
ยังบ่รู้ย้านบ่ได้ไปดอกมื้อแลง
เป็นจั่งใดบ่มักไปหลิ้นบุญบ่หรือว่าแนวใด
อืม
ขี้คร้านไปมันหนาว
โอ้หลักๆเหตุผลคือขี้คร้านแล้วก็มันหนาวเนาะ
ขี้คร้านมันหนาวเด้ขี่รถก็ ลมพัดก็จนสิปลิวมันล่ม
อืมแม่นเด้เนาะช่วงนี้ก็อุ้ยหนาวแฮง
อืมอือ
แฮงขับรถกลางคืนนี่
แม่น
บ่แฮงเนาะความเย็นความหนาว ก็มื้อนี้ก็ขอขอบมกขอบใจเนาะ ที่ว่ามาโอ้มาลมนำว่าซั่นซะ
โดย
ก็ขอให้ทาง สาวนัดเพิ่นนี่นะ ฝากถึงหนุ่มๆแบบว่าสิเข้ามาโอ้มาลมนำเจ้าหั้นนะ
ต้องมีนิสัยแบบใดเนาะบุคลิกแนวใดการ เป็นอยู่เฮ็ดแบบใดหั้นนะ
โดย
ก็มักคน แต่งตัวดี
โดย
นิสัยดี
โดย
บุคลิกก็ดีหั้นแหละแล้วก็มีเวียกเฮ็ดงานทำ
โอ
อื้ ม
เออๆๆโดย
ก็คือมักในรูปแบบนี้เนาะเราก็บอกออก
แม่น
โดย
ไปให้มันตรงๆเนาะว่าการคุยมันก็จะได้ชัดเจน
โดย
เพิ่นที่สมมุติว่าผู้ใดที่มีในรูปแบบนี้ก็เข้ามาอบรมได้เนาะ
โดย
แต่ถ้าหากว่าผู้ใดเฮ็ดแบบแต่งตัวมอมแมมซกมกอิหยังสักอย่างนี่ก็ ก็บ่เข้ามาเนาะว่าซั่นซะ
โดย โดยแล้วเวลาดิ้นโทรศัพท์เด้ว่างตลอดบ่
ก็ว่างอยู่คันบ่มีเวียก คันมีเวียกก็บ่ได้ลิ้นปะไว้ก่อน
อืมอืมๆ <laughs> ก็แล้วแต่เป็นบางเวลาเนาะหรือบางมื้อหั้นแหละ
แม่นบางมื้อมีเวียกก็บ่ได้ลิ้น
อ่า
ก็
โดยโดย
ให้เข้าใจเนาะสำหรับหนุ่มๆผู้ที่แชตมา บ่แม่นว่าเปิดใจแล้วจะมานั่งตอบแชตตลอด24ชั่วโมงเนาะ
<laughs> แม่น
โดย
เราเปิดใจก็อยากได้คนเข้าใจเราหั้นแหละหลักๆก็ได้
แม่น
คือเข้าใจหยังยามเราเฮ็ดเวียกเราก็เฮ็ดเวียก
โดยโดย
บ่แม่น
เนาะ ยามเราว่างเราก็มาแชตนำหรือว่ามาโทรคุยนำก็ได้
โดย โดย
ก็ให้เข้าใจในจุดนี้เนาะ
โดย
เอ้าก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเฮ็ดมาแต่ไทยเนาะว่าซั่นซะ <laughs> เยี่ยมมายามก็ขอขอบใจที่เสียสละเวลาเนาะมาอบรมกับทีมงานเรา
<laughs> โดย
สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอกล่าวคำว่าสบายด
โดย สบายด
สบาย
ี
ี